แนะนำคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดน่านทั้งหมดจำนวน ยี่สิบแปด นาย ดังนี้ หนึ่ง นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานกรรมการ สอง พลตำรวจตรีดเรศกันรยาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นรองประธานคณะกรรมการคนที่หนึ่ง สาม นางสาวสุปริยาชุนสนิทอัยการจังหวัดน่านเป็นรองประธานคณะกรรมการคนที่สอง สี่ นางอัญชลินกลิ่นสิริพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ห้า นายนพรัตน์ถาวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง หก พลตำรวจตรีกิติสกุณีผู้บังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคห้าเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง เจ็ด พันตำรวจเอกประจันปัญญาแก้วรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง แปด พันตำรวจเอกรุ่งศักดิ์แสงเสียงฟ้ารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง เก้า พันตำรวจเอกสุรพงษ์บุญยืนรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบ พันตำรวจเอกเอกนสันศรีสองเมืองรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบเอ็ด พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบสอง พันตำรวจเอกสมพรปานพรมรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบสาม พันตำรวจเอกอภิเษกปิศโนผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดน่านเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบสี่ ว่าที่พันตำรวจตรีณัฐทิพย์แก้วประดิษฐ์สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว สาม กองกำกับการ สอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว สอง เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบห้า พันตำรวจโทศรีหราชสุขันธมาลาสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง หก กองกำกับการ ห้า กองบังคับการตำรวจทางหลวงเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง สิบหก นายณัฐประวัติลือยศผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านศาสนา สิบเจ็ด นายไตรพฤกษ์ผางามอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษา สิบแปด นายแพทย์วสันต์แก้ววีผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์หรือสาธารณสุข สิบเก้า นายคันชิตวงศิริลักษณ์เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเกษตรกรรม ยี่สิบ นายชัยยงนันชัยเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรมหรือธุรกิจบริการ ยี่สิบเอ็ด นางสาวฐานิดาอัครโพธิวงศ์เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมหัตถกรรมหรือธุรกิจการเงิน ยี่สิบสอง นายนิพนธ์จงประสาทสุขเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านองค์กรเอกชนสาธารณประโยชน์ ยี่สิบสาม นายวรวิทย์วงศ์วรกุลเป็นกรรมการภาคประชาชน ยี่สิบสี่ นายสันติบูรณสัมปทานนท์เป็นกรรมการภาคประชาชน ยี่ ยี่สิบห้า นางธีวราริพลเป็นกรรมการภาคประชาชน ยี่สิบหก พันตำรวจเอกหญิงสุภวรรณเพิ่มกำลังพลผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นเลขานุการ ยี่สิบเจ็ด พันตำรวจโทหญิงพิมพการชำนาญคงรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการและ ยี่สิบแปด พันตำรวจตรีพีระเดชปันวงศ์สารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดน่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการ